เกมคานนะ
สวัสดีผมพบกับรายการ newGRGTV นะผมเอาล่ะคลิปนี้จะมาเล่น Minecraft DayZ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ คือเราก็ตายไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้มีพิธีกรใหม่ครับ ชื่อน้องไทม์ครับ เดี๋ยวดูดิ
สวัสดีครับ
อ่าเขาเป็นคนที่ปากมากหน่อยนะครับ ก็กรุณาคนฟังเสียงเลยนะครับ
อาจจะ
เอาล่ะก็เมื่อกี้ผมก็ตายเรียบร้อยแล้ว
เอ๊ะไหนอ่ะ
หาพี่เหรอ แป๊บนึง
อ่า
อยู่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงไอ้ไอ้พระประคารเนี่ยพระประคารเดี๋ยว
คาน
ไอ้ตรงเสา
ก็คานแถวไหนอ่ะ
แต่ตอนนี้คือว่านั้นอยู่ ซอมบี้มากเลยตอนนี้นะครับ โอ้ยวิ่งวิ่ง
เราอยู่ที่สปาแล้ว
แล้วเขาอยู่สปาวนะ
ตาดา ตาดาตาดา
ปากมากหน่อยนะ
ลูกมีปินไม้เฮดลาเฮดลา
เอาละ โอ้ยโอ้ยอยู่ไกลมากเลยเนี่ย มันอยู่แถวไหนวะ มันจะอยู่ใกล้สปาวแต่ก็ไม่ใกล้แล้วฆ่าตัวตายดีกว่า ฆ่าตัวตายดีกว่า เออฆ่าตัวตาย แล้วก็อาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะฮะ
ใครฮะ
เขาอยากออกกล้อง เอาละโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยตัวดื่มน้ำมากเกินไป
เกิดอะไรขึ้นฮะ
เรียบร้อย เออ พี่อยู่ตอนนี้คือพี่ตอนนี้คือพี่อยู่ไกลมาก
ปรับเสียงนั้นลงครับ
อ๋อ เงียบมาก
ใช้ได้ยังฮะ
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยแหลก เอาเอาซอมบี้ตุ๋ยละตุ๋ยตุ๋ย เดี๋ยวผมจะฆ่าตัวตายไปเรื่อยๆนะครับฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงสปาแล้วถึงสปาแล้ว
ครับ
มาถึงสปาแล้ว นะครับอ่าน้องเขาอยู่ไหน เงียบพอนี่ฮะน้องเขาอยู่นี่
มาแล้วไหมครับ
มาแล้วมาแล้วพอแล้วเบาพอแล้วเบาพอแล้วได้แล้วไปอยู่ข้างหลัง นี่นี่คือหน้าตาของน้องเขาในเซิร์ฟนี้นะ
เราจะ
โปเกมอน
ไปนู่นไปทางนู่นครับ
อันก็ไปทางสะพานนะครับ
เราจะชิดหา
แต่ตอนนั้นตอนนั้นพี่ฆ่าคนมากเป็นบัณฑิตเลยมีหัวกะโหลกขึ้น แล้วก็ถูกเลี้ยงฆ่าตายหาแล้วนะ
ไปหน่อย เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่นี่นี่เขาจะเป็นโชว์ว่าเขาเป็นหุ่นนะ
เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กด นี่
แนวอ่ะ ไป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 
กด
นี่แนวแนวแนว
A A กับ D รัวๆ
เทปสับดีรู้หรอ ช่างละ
เฮ้ยรักษา
พอพอพอเรียนรักษาสมจุดเกิดไม่ต้องหรอกเราไปด้วยกันเลย ระวังนะครับ
ต้องไปแก้แค้นคนนั้นให้ได้เอาบังอาจเอาปืนสี่ห้าบอกไป
ตอนนั้นนะพี่ได้ปืนกลตั้งสี่บอกได้มั้งตอนนั้นนะตอนตอนตอนหลังตอนหลังคลิปนะครับ ตายห่าเลย เป็นเป็นบัณฑิตเอาไปไปไปเมือง
ไม่ต้องวิ่งเหนื่อยเหนื่อยเร็วแล้วชิปเลย
ไปเมืองข้างหน้า
นะ
ไปเมืองข้างหน้ากันเลยโอ้ยมีคนมีคนนะอันตรายอันตราย อันตรายอันตรายฮะ
เป็นมิตรแหละเป็นมิตรโอ้นี่แหละนี่แหละเราเป็นมิตรมิตรมากอ้าวเกิดสปาด้วย
โอ้ย ตายยังตายยัง
ไม่ตายแล้วเกิดสปา
เฮียมาตามพี่มา โอ้ไม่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 โดนไม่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 โดนโอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 แอบมีมีด้วย โอ้ไม่ไม่พี่ต้องเหลือรอดเหลือสองหัวใจเนี่ยจะเดินทางต่อไป
โอ้พี่ยอมตาย
รอดแล้วรอดแล้วโอ้ย
เกิดที่ไหน
เทพเทพรอดรอด เฮียข้างหน้าก็มีคนอีก
เจอคนที่ของก็ต้องเดิน
โอ้โห อันตรายครับอันตราย อ๋อเขาก็เดสมอลเล่ไปแล้วนะ
อยู่ไหนอะ
พี่อยู่ตรงสะพานเนี่ยกำลังเดินอยู่ ตอนนี้คือพี่ข้ามฝั่งมาแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เออเจ็บจี๊ด โชคดีลื่นลงน้ำ
ตาย
แล้วก็ตายนะ
ตาย ตาย
เอาละแล้วก็ไปต่อเลยนะครับ
โอ้ยอ้าวอะไรไม่รู้
โอ้เดอะซอมบี้ เยี่ยม หกอันเนี่ย
สวยแล้ว
เซิร์ฟนี้กินอาหารเลือดเลือดไม่เพิ่มนะกินเพื่อความหิวได้หนีซอมบี้อย่างเดียว
สวยแล้ว หายแล้ว หายแล้ว ผมตายดีกว่า เพราะผมกิ๊บหายแล้ว
เออฮะ
ไปเจอกันชาติหน้านะ
เอาล่ะ สบาย โอ้ยวิ่ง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  ถึงมาข้างหน้ามันน่าจะมียาให้ฮิวนะ
เจอกันชาติหน้านะ หลานเลย
โอ้ย โอ้ยชุบ
ทำไมพ่อไม่ตายพ่อเป็นอมตะไปแล้วหลานเลย
สองหัวใจที่ที่เทพที่สุด จะจะเลือกเอาชีวิตรอดกับสองหัวใจเนี่ยเอาชีวิตรอดให้ได้
เราจะว่ายน้ำข้ามฝั่งไปตอนนี้ผมกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้ ที่หายใจในน้ำได้แล้วก็ติดพิษแล้วก็เลือดไม่ลด
มันมันเหลือมันเหลืออยู่ให้ให้ครึ่งหัวใจ เราต้องไปหานมกิน
ไม่ไม่เหลือ ไม่เต็มเลยเต็มเลยแล้วก็ติดพิษอยู่
เอาบักเลยนะ
แต่ยังเต็ม
หายาเออหานมกินอ่ะนมนมถังกินถังนึงเลย เออไว้ เมื่อกี้มันจะบักนะฮะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้หายแล้ว ไม่อยู่ดีๆก็มาติดตอนนี้เออ
เราจะไปเมืองเดิมนะครับเมืองของคลิปที่แล้วนะ
ตายดีกว่า
ต้องไปหาของคืนให้ได้
โอ้ใครยิงผมเนี่ยโอ้โหจากบนน้ำยิงมาใต้น้ำอ่ะโห
พวก sniper ยิงได้
โอ้
เราจะถึงฝั่งแล้ว
โอ้โห
เมืองอยู่ข้างหน้าฮะ
เออ เออ
ผมปรับ speed เป็นตัว F ดีกว่านะครับ
ตายลงในที่สุด
ตัว F speed
W A R P R
โอ้ต้อง ตัว F เนี่ย
สบาย วัดได้ไหมโอ้ตั้งหนึ่งนาทีก่อนเนี่ยถึงจะวัดได้
โอ้ย
ก็หาของแถวนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกัน
ถึงเมืองนี้แล้วนะครับอ่าฮะ
ที่อยู่เอ็กซ์
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ยลูกกระถ่ายรูปกัน เออ X หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก
ไกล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 
อยู่ตรงสปาวเนี่ย แต่ว่าต้องไปข้ามนี่มา ตรงนี้น่าจะมีของนะครับของคงไม่ของของคงยังไม่หมดหรอก
ยอมตายดีกว่าซอมบี้ตบฉันไม่ตายสิ
โดให้เร็วที่สุดที่จะโดได้
เออ เออลงในที่สุด
โดให้หมดอะ อะไรไม่สำคัญเดี๋ยวค่อยทิ้ง
แล้วมาเกิดที่เดิมเลยนะ
เออฮะ พี่ปีนไม่ได้เอ๊ะปีนได้ปะวะ
ตรงไหนไม่เกิดมาเกิดที่เดิมแล้วก็เจอตัวพี่ด้วยเจอศพพี่อะ
เว้ย มันยัง มันยังบั๊กยังบั๊ก
ซอมบี้ตัวพี่ เย้ในที่ก็มาเกิดที่อะไรก็ไม่รู้ ในที่สุด
คาครับคาน
เอ้ยเอ็กเท่าไหร่นะพี่อยู่เอ็กเท่าไหร่นะ
พันแปดร้อยว่ะ
มันแปดร้อยกว่าเย้เดี๋ยวผมไปหา
เออพี่อยู่ที่เมืองใหญ่เนี่ย
อ่า
พี่มีเข็มทิศแล้ว เปล่าได้
อยู่ใกล้ว่า อ่า
อย่าทำเสียงไม่ดี
นะ
บอกไม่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 เอาละเราก็จะอยู่เมืองนี้ไปสักพักก่อนนะ
ทำไม
หาปืนหาปืน หาปืนอยู่อ่ะ
หาไปก่อนเลยเดี๋ยวผมกำลังวิ่งไปหา ผมอยู่หนึ่งพันสี่ร้อยกว่านะจ๊ะ
พี่อยากไปเมืองไอ้ตรงไอ้เมืองริมน้ำอ่ะ แม่งปืนปืนเยอะอ่ะมีดเยอะ โคตรเยอะเลย
น้องนั้นก็อยู่อ่า
มาหอคอยนี้
รับบาเลต เอ็นวีแลกกับอะไรไม่รู้
รับบาเลต
มีเอ็มสี่สิบคืออะไรวะอ๋อเป็นปืนระเบิดท้อมารับได้
โอ้ย โอ้ยโนโนโนนี่นี่ นี้ได้กอดโซ่แล้วใส่
อ๋อแล้วแล้ว
โดให้หมด
อ่าลองจะ มันจะไปถึงใน
ครับบนก็มีโอ้ยพัด
ห้า สี่ สาม
ทางลัดแม่งไม่ใช่ด้วย
สอง หนึ่ง
เย้เจอกระสุนในนี่
ศูนย์
กระสุนอะไรเนี่ย ลูซี่มั้ง
เราต้องไปล้างแค้นในพวกที่มันยึดของพวกเราไปให้ได้
อ่าฮะ
เย้ถึงแล้วพี่ถึงแล้ว
มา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 ที่เมือง
เดี๋ยวมันมันด้านนอกนี้มันมีฟาร์มอยู่
เอ้ยเจอเจอเจอผู้เล่นอะ เจอผู้เล่น
แต่เข้ามา
ไม่รู้ฮะ
เข้ามา
ใครเข้ากันนี่หน้าปิดเลยนะ
เฮ้ย เจอผู้เล่นว่ะ
อ่าฮะ
เฮ้ยมันเสียมันตีผมอ่ะ
มันดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรติดตัวเลยนะ เปิดแป้งชักชักบาเลตมา
เออ
วันนี้มีของไม่นานไงมีกล่องต้องผ่านผ่านยากลำบากเอ้ย สปีด โอ้ย เหมือนมันจะบั๊กนะเนี่ยไม่ให้เรานั้นได้
เราไปเจอ แค่ยังจะชื่อพี่อะ
โอ้ยนี่ขึ้นไปเอาแล้วลำบาก
พี่ขึ้นหอคอยยัง
ขึ้นหอคอยอยู่เนี่ยลงมาแล้วเนี่ย อ้าย ไม่มีคนมีคนขึ้นมา
รู้สึกว่าเจอคนว่ะ
แต่มีปืนมีปืนโอ้ยปืนมีปืน เฮ้ยมีปืน
ใคร เออใคร
ไม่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 
ใคร
เออตาย
เออ
โอ้เกิดทะเลทรายมีซอมบี้ไอ้ซอมบี้
มันอยู่ไหน
เออ ไม่ไม่ไม่มันอยู่ไอ้ตรงไอ้หอคอยที่น้องเห็นพี่อ่ะ อ๋ออยู่ไกลเลยเดี๋ยวต้องหาต้องหาทางเดินก่อน จะไปเมืองน้ำ
จะไปก็ไป
อยู่ อยู่ทะเลทรายไปเมืองน้ำได้
จะไป
คลิปนี้เรามาโชว์กากอะ
ฉันที่ไม่ออก
ตายเอาตายเอา
ทำไม ต้องตายจากไป
แม่ง เลงเทพ
ทำไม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  ทำทำไม ต้องตาย จากผมไป
ลาก่อนที่อยู่ทะเลทราย
เออ เออ
ไปตรงปราสาทนี้ดีกว่า
เอ อ ผมคงต้องทำใจตายตามไปใช่ไหม
<laughs> หรือที่เดียวกันก็เป็นไปได้นะครับ อาจไปเรื่อยๆนะครับไม่เครียด
เจอชะตากรรมเดียวพี่ละ มาดิเลเวอร์เออ มามามา ซีบีซีบีซีบีซีซีอูอูบีซีบีซีบีโอ เออตายในที่สุดอ้าวเกิดทะเลทราย
เยี่ยมมาตรงเนี้ย
ไอ้แค่
แป๊บนึง ดูของก่อน x ลบเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เฮ้ย
ร้อยห้าสิบเจ็ดเดี๋ยวกำลังเดินไป
ซอมบี้มา ซอมบี้มาโอ้ยสองสองตัวเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยซอมบี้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 
ไปเลย ผมไปช่วยพี่
ซอมบี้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 
เจอซอมบี้ รู้สึกว่าซอมบี้มันวิ่งตามมากันอยู่
อุ้ยอุ้ยซอมบี้ตายดีวะเออนั่นไง
ได้ค่ะพี่
พี่เดี๋ยวพี่ปักสว่างก่อน
ได้เลยจ้า
เสร็จ รอสองร้อยเก้าสิบสี่ตอนนี้นะ สองร้อยกว่าๆมาดิ เดี๋ยวเจอกระสุน
ด้านบนนั้นสินะ
เจ๊เจอปืน คิดมาวะ
อะไร อะไร
ไม่รู้ไอ้เหี้ยมีเล็งมีเล็งเออ
เอ้ยพี่
ไม
เอ้ยใครยิง่ใคร
พี่เกิดทะเลทรายเลยอีกรอบหนึ่งเออ โอ้ยอุตส่าห์อุตส่าห์เจอปืนแล้วอ่ะไอเนี่ยจำได้มันก็ชอบมันชอบฆ่าพี่ตัวเนี้ยที่ที่จำไม่ได้เมื่อ
ใครยิงพี่
เมื่อตอนไหนว่ามันก็เคยฆ่าตอนเล่นใหม่ๆ มันเจอเอาเจอฆ่าเอาฆ่าเอามันเป็นบัณฑิต มันเจอใครฆ่าหมดแล้วแม่งมันไม่เว้นอ่ะ
ไม่ ไม่ ผมล้างแค้นให้พี่เออตายลงในที่สุด
นั่นแหละ
พี่เกิดไหม
ทะเลทราย ที่เดิมอีกรอบหนึ่ง
โอ้โอ้
ข้างล่างเป็น
ที่เราด้วย
ข้างล่างเป็นทะเล เยี่ยมเดี๋ยวเราไปเมืองน้ำกันเลย เมืองริมน้ำเมืองริมน้ำ
มีเหรอ
มีเนี่ยไอ้ตรงทำไอ้ตรงสะพานขาดเนี่ย แล้วก็แล้วแล้วก็เดี๋ยวพี่จะว่ายน้ำไปเลยมันมีมันมีมีปืนอะ
เอ็กซ์เท่าไหร่
ลบสองร้อยสิบ
เอ็ก ซ์สองร้อย
แล้วก็ว่ายน้ำมาเลย
เออ เออ
ดูเหมือนจะบั๊กนะ
เออ เออ
นั่นไงนั่นไง
ตายรัวๆเอ้ยนี่ไง
ทำไมทำไม
เอ็กซ์ สองร้อย
ทำไมพี่ว่ายน้ำมันไม่ค่อยไปเลยวะหรือว่าพี่หรือว่าพี่หิวน้ำ
ผมอยู่ เอ็กซ์ สองร้อยสี่อ่ะพี่
เออมาเลยแล้วก็เนี่ย ใจดูน้องมีแผนที่ใช่ไหมเออดูว่ามันมีน้ำเปล่าถ้ามีน้ำก็มาเลย ดูการบั๊กครับบั๊กบั๊ก
พี่อยู่ X เท่าไหร่
เออร้อยลบร้อยเจ็ดสิบ
ต้องแป๊บ ผมอยู่ X สองร้อยเนี่ย
มาเลย พี่ถึงท่าเรือแล้ว ถึงท่าเรือปุ๊บแมปไม่โหลดเยี่ยมแมปไม่โหลดเลย
เยี่ยมเยี่ยมเบส
แมปไม่โหลดเออ
เยี่ยมเจอหมู่บ้านแล้วเยี่ยม
เซิร์ฟ lag เหรอเดี๋ยวดูนี่เราทุบไม้ดิ
น่าจะประมาณนั้นนะจ๊ะ เยี่ยม เจออะไรไม่รู้เยี่ยม
โอ้โหเซิร์ฟ lag นะฮะ
เจอทางเดินไม้เยี่ยม เจอโบสถ์เยี่ยมหรือเปล่ายังไม่เจอยังไม่เจอ นะจ๊ะเดินไปอีกสักนิดนึง
คอยคอยคอย
เจอแล้วจ้ะเจอแล้วจ้ะทางเข้าหมู่บ้านจ้ะ แบ่งแบ่งแบ่งของกันด้วยนะจ๊ะ
เซิร์ฟเซิร์ฟ lag อ่ะพี่ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย โลกเหลือโลกเหลือซี่นึงเนี่ย โลกถูกผ่าตัด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วคุณพี่มาคุณพี่มา โอ้ เฮ้ยเรือรอด รอดด้วยการคาน
เอาเก็บเข้าใหม่ฮะ นะครับ เอา
ตอนนี้ผมอยู่ที่โบสถ์
เนี่ย ได้ผมก็จะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้เลยนะฮะเพราะว่าผมไม่ให้เว็บโหลดนะฮะ
ทำไมมันปีนไม่ได้อะ smart moving ใช้ไม่ได้แล้ว
เพราะว่าพี่ไม่ให้เว็บเว็บโหลด ก็เลยเล่นไม่ได้นะจ๊ะรหัส
ผมกำลังจะตายแล้วพี่อยู่ไหนเนี่ยผมอยู่ที่โบสถ์
ที่อยู่เมืองน้ำเนี่ยกำลังไปเนี่ย เพราะมันมันมันแหลกมันบั๊กดูว่าแม่ง map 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 มันไม่โหลดโหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้ว โอ้ยเป็นไรวะ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะพักที่เมืองนี้แล้วก็จบคลิปกันนะครับ
อ้าว จบเลยขนาดนั้นเลย
อ่าฮะคลิกมาอัพโหลดนะเดี๋ยวอัพเรื่อยๆไง เนี่ยเดี๋ยวถึงเมืองนี้ก็พอละหาของรื้อของให้หมดอ่ะเดี๋ยวมาแบ่งๆกัน โอ้ย
ผมพาพี่ไปที่ลับเบาๆหลุมศพในตำนานเข้าใจละ
อ๋อพี่รู้ถ้างั้นอ่ะพี่รู้โอ้ยโอ้ยเป็นไรเนี่ย ไงตัวพี่ถูกดึงไปที่เดิมวะ
ฮะ
เฮ้ยชิบหายแล้วอันนั้นไง
เนี่ย
ถูกดึงไปที่เดิมนะไม่ใช่ได้วันนี้คือพี่ถูกดึงไปที่เดิมอ่ะพี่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 ไปไหนไม่ได้เลย
พี่ตายเหรอ
ทางเดียวคือว่าพี่ต้องเดินต้องเดินบนดินอ่ะบนน้ำไม่ไหวอ่ะ ตอนนี้กลับที่เดิมแล้วอ่ะ โอ้ย งานงอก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 
พี่มีงานงอกแต่ผมไม่งานงอกผมงานเด่นงานดีนะ
หรือว่าหิวน้ำวะแล้วแล้วแล้วมันไม่ไม่มีแรง เออเอออย่าลังก็เอออย่า
เจอคนแบบ
น้องน้องมาช่วยพี่ทีโอ้นั่นไง
ไปไป
โอ้ยมีปัญหามากเอาได้แล้ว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 เอาเอา เอาเก็บเข้ามาอีกรอบอ่ะ โอ้ยลำบากมากเลย
เจอปืน
อือ
เจ๊เจอปืนให้
โอ้ย ทำไม่ได้โอ้ได้แล้วได้แล้วได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่นะ
กินยา
ทางเดียวคือโอ้ย
โอ้ยเออ เออไอ้นั่นอีกแล้วอ่ะตอนรับตอนหาอ่ะ
โอ้ยเย่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วหาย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 มาแล้วหายมาแล้ว
ไอ้ที่ตายมันหนีนะแต่ โอ้ย ตายอีกแล้ว
คลิปนี้อาจจะนานหน่อยเน่า
มา มาเปิดมานี้แม่ เนี่ย
อีชะ
ไปเดี๋ยว
โอ้ยเซิร์ฟมันแรงอีกโอ้โหแบบขึ้นเสี้ยว อีกแล้วเหรอ
ฉันมันพอลอง
เซิร์ฟ น้องทามน้องทามเซิร์ฟ lag ป่ะ
น่าจะไม่แหลก
แต่พี่ lag อ่ะ
ไม่แหลกนะ เท่าที่รู้ไม่แหลกนะ
โอ้ยมีงานงอกนะครับ
แต่บางทีมันก็กระตุกนะ
งั้น
นี่ไงไปพัก
งั้นพี่ขอจบคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปแก้ก่อนจะไปตอนที่สามนะครับแล้วผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชม